ฮัลโหล
เตรียมตัวออกเดินทางได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีงามๆนะคะ วันนี้เราจะไปไหนเอ่ยนะคะ ทริปวันนี้อย่างที่บอกไว้จาก EP นะคะ เราก็ จะเตรียมตัวออกเดินทางนะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
เย้นะคะ
จะเอาภาพสวยๆมาฝาก
ทริปนี้เราเมื่อวานทันรู้ตัวไหม
ไม่รู้ไม่
ไม่ทัน เมื่อคืนเองเนาะ
ทันรู้เซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ
เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ
โอ้ยไม่ทันตั้งตัวอะไรบอกว่าไป
แล้วอันนี้ก็ซื้อใหม่ๆด้วยนะ
ดูดิเนี่ย แกะกล่องเลยเนี่ยแกะถุงเลยเนี่ย
แกะถุงเลยแกะของใหม่เลยนะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็เปิดคลิปที่ปั๊มน้ำมันนะคะน้องไปช่วยนุ่นได้อยู่ไป คือเราก็เพราะว่าเราไม่มีกับผาฝาปิด เอาครึ่งนึงก็แล้วโย่แรงครึ่งนึงก็แล้วโย่
นึงได้
ที่ไหนนะ
อาเมนเอากับเอาจริงนะ
โอเคเราช่วยๆกันนะคะทุกคน คือทริปนี้จะบอก FC ว่าน้องแป้งจะไปเที่ยวในรัฐฉาน ซึ่งก็ไปทางกุนเหง น้ำตกไฮปานะคะ น้องแป้งก็คือมีน้องๆอยู่แถวโน้น คือติดต่อไว้ว่าจะไปเที่ยวตามแบบธรรมชาติ แล้วก็ ถ่ายทำซีรีส์ให้ FC ได้รับชมบรรยากาศกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เราตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าทริปนี้ก็แบบกระทันหันมากนะคะ ไม่ได้ทันกล่าวถึง FC เนาะก็ฝากติดตามคลิปสดไปเลยนะคะเนาะ คือแบบเคินๆติดๆขัดๆยังไงไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ถ่ายทำซีรีส์แบบยาวแบบนี้คือนานแล้วนะคะโอเคเราติดตาม เป็นกำลังใจให้กับน้องแป้งเชียงตุงแล้วก็เชียงตุงแต่ซีดีด้วยนะคะเย้พี่น้องไปก็จะเริ่มทำคลิปแล้วนะเย
มีเพียงเตียงเนาะปากน่าจะไหนกันเนาะ
้
น่าจะมีอันตั้งใจเนี่ย ภายในภายใน ภายใน
ใจเช่ เย้ทุกคนเราถึงไหนแล้วเอ่ย
ต้องต้า
ตรงตา
ตรงตาเย้นี่เราจะเห็นป้ายนะคะ เข้าเมืองตรงตาแล้วรู้สึกว่าทำไมเมืองไม่สว่างหรือว่ากล้องเราไม่ชัดเนี่ย
เมืองไม่สว่าง
มือไม่สว่างเอาตอบกันดีโอ้ยตะกล้องทำไมเธอ
เมืองไม่สว่าง
ระวังรถนะ เราถึงแล้วเมืองตรงตาในรอบที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจแล้วนะคะทุกคน เย้ ตั้งมาถึงหึงแล้วอะ ถึงแล้วพี่แป้งเขาถ่ายอันก้นอันเนี้ยนะเมื่อกี้เจออะไรนะชนเผ่าที่ขายของป่าเยอะมากนะคะ แต่ว่ามี EP สั้นๆ ให้ดูอยู่นะคะ ทุกคนนี่ไปถ่ายเลยนะป้ายตรงตานั่นน่ะ เมืองไม่สว่างเลยอะ FC ทุกคน นี่ก็จะเป็นในหมู่บ้าน รถมาแล้วนี่น้องไปไม่ลงเหรอ ติ๊ดอ้าว FC สันลอยเงิน FC
ตรงถ้าลงไปทางนู้นก็จะเป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านเลยใช่ไหมเราไปดูกันไป นะ เป็นหมู่บ้านนะคะอันนี้ก็คือเป็น จะเป็นบ้านที่รู้จักนะคะก็ทริปนี้ฝากเป็นกำลังใจยาวๆนะคะทุกคน
ไปถึงเด็กอะนะเขาก็เลยมาเอาผ้าพังเลี้ยงนะมาฝากพี่น้องใน TikTok เขาค่ะ
จากที่เรานะคะออกจากเชียงตุงเติมน้ำมัน
มาถึง
รถแล้วก็ตอนนี้เราก็ถึงที่ป้ายตรงตาเข้าสู่เมืองเปงตอนนี้เราอยู่ที่ตรงตานะคะทุกคนก็จุดหมายปลายทางของเราเมืองกุนหิงค่ะเย้ดีใจมากแล้วเจอกันนะทุกคน อันนี้ก็ถึงป้ายแล้ว แห่งไรฝากเมื่อจะหนึ่งแย่เนาะ วันหนึ่งเอามาถึงอ่ะ
มาพูดกัน
มาพูดกันเนาะมาถึงเนาะอ๋อโลกาจิ้งตุงกันเนาะ
อ๋อ <laughs> วันนั้นขึ้น กาเจนตุง
อ๋อ เริ่มกัน
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทำไมเรารู้ นี่ไงเริ่มอะไรนะจุดที่9ก่อน
โอเค
จุดที่9
1ไอ้9
909 โค้ง
หนึ่งโค้ง
9โค้งนะคะ4
โค้งที่สี่ โค้งที่สี่ ไม่งั้นคลิปไม่สนุก
เนี่ย
อีกโค้งหนึ่งอีกโค้งหนึ่ง4แล้ว
โค้งที่สาม
3
เราช่วยกันนี้
ช่วยอยู่
อะไร
อะไรเนี่ย
มาถึงนี้
แค่นั้นน่ะเหรอ
แล้วมาฮะ ลูกอ่ะว้า
เบียด
ท้าย
โค้งสุดท้ายแล้วจ้า นี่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 
โอเค นี่เราจะถึงโค้งแล้ว
โอ้ย
โอ้กล้องสุดท้ายแล้วนะกล้อง
ทำไม
สุดท้ายแล้วเนาะ
โอ้
สุดท้ายแล้ว
นี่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 โอ้ย
อ๋อ
โอ
ยัง
โอ้
ไม่ถึงกดดึงกันนะนี่นี่นี่
ยังเหลืออีกโค้งหนึ่ง
นี่เอาเมื่อกี้ลอง อันนี้คือโค้งสุดท้ายของแท้
โค้งสุดท้าย
โอ้โห โอ้โห
โค้งสุดท้าย
อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห อ่ะ โอ้โห
ถึงแล้วทุกคนเมืองเปงตื่นได้แล้วนี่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 ไป วิ่งคำเมืองเปงแนวนะ ถึงไหนแล้วเอ่ย
อยู่วิ่ง
อยู่เว้งอะไรอยู่เว้งอะไร สาวโทรมาแล้ว ตอนนี้เราถึงที่ไหนเนี่ยบ้านห้อง
สาวที่ เมืองเปง
เมืองเปงเมืองเปงจุดพักรถแล้วก็นั่งกินข้าวกัน ว่าไงว่าไง
เราจะไปหาน้องสาวเขา
รอสายอยู่ ฮะ
เราจะไปหาน้องสาวเขานี่
น้องสาวน้องสาวเขาใช่ไหมเขาคิดว่าจะไปหาลูกสาวเขา
พี่สาวก็อยู่นี่
ไม่จะไปหาลูกสาวเขา
แต่แน่น้องจะไปหาน้องสาวเขานะ มากับพี่สาวเขา
แม่พี่สาวหรืออย่างนี้พี่สาว
อ่า
แม้ความจำดีนะ
ตั้งนี้สว่างอันแน่
<laughs> เป็นพี่สาวอีกคน
พี่สาวอีกคน มีติอะไรก็ อ๋อมีติร้านเดี๋ยวไปหาที่ร้านเลย สาวสาว
จากนี้ไปกี่ชั่วโมง
กำ
จากนี้ไปก็น่าจะอีก3 ชั่วโมงละค่ะ 4 ชั่วโมงละค่ะ
พี่อยากจะรู้ อยากจะรู้พี่
เนาะมาเร็วมีอันนึง เมากาวอ่ะวะนู่นถามคนเมากาวอยู่ไหน
นั่นน่ะคนเมากา คนเมากาอยู่นู่น
คนเมากาวอยู่นู่นคนเมากาวอยู่นู่นวะ ฮัลโหลเปิดกันให้ได้ขยันน่ะเนี่ยเปิดร้านเนี่ย
น้าพ่อเราสังเกตมาหานั่งพอ
ฮัลโหล เอาสังเกตมาทำนางคองไงเมารถอ่ะคนเมารถนี่เอามอเตอร์ไซค์มาหามา
ตั้งนะ
สั่งเขาก็ย่ำไรได้เนี่ย นะ
โอเค
มาแล้วกับข้าวเรา
ยังไม่มาเลยนี่
ไม่อะ
น่าจะ
กินอย่างเนี้ย ใบบัวบัว
น้ำพริกมะเขือส้ม
มีมะเขือเทศ <laughs> มีมะเขือเทศ อารมณ์เป็นแก้วแบบนี้
อืม เป็นการใส่คนเดียว
อุ้ยช้อนอนามัยมาดีอ่ะ แค่น้ำร้อน อะไรใครใส่ก๊อกเท่านั้นเนี่ยนั่น ต้องกินเยอะๆนะเนี่ยอันเรานั่งดูแกงผักดิ
โอ้แกงแผก
ใหญ่เปิดเทิมเลย
มาเป็นโมเลยเนาะ
ดูข้าวนี่ก็เป็นโมนึงแล้วเนี่ย
เนี่ยตอนนี้เรามาเที่ยวเมืองไต้กัน
ด
อารมณ์เมืองไตเลูย
โอ้โห
เป็น
มอง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองเป็นแล้วจ้า
เขาก็มองผักก็มอง
เขาเป็นโมพักเป็นโมค่ะ
พี่เอา
มีแต่ผักน้อง
มาเที่ยวเมืองไต้หน่อยรัฐกำไต้
ใจเอาค่ะพี่น้องเขาขอบค่ะ
พูดภาษาไทยเดี๋ยวเขาจะงงกัน
ใช่
ๆระหว่างนี้ก็ตักข้าวไป
จ้า ข้าวน่ากินมากสวยสวย
ข้าวสวย กินกินกิน
กินเลย
ยาดม
อ่ะ อย่าดมอะไร ฮะ
มีตั้งในเว้งอยู่ไหมหนอ
โอเคตอนนี้เราเจอน้ำโค้งแล้วนะครับทุกคน
พี่น้องใต้กำลังพากอยู่นะ
เขากำลังสร้างสะพาน
น้ำคง
ตั้งนานมีสารถึงไหนอ่ะ
โอ้
สวยเลยอ่ะแต่ว่าแบบ
สะพานสวยมากโอ้โหใหญ่มาก
ทำไมอู้นี่น้องแป้งเห็น ไอเรือ อันเนี้ยเป็นอันเป็นกาวมวยโตโหเรื่องนั่นน่ะมันนั่งนำคงเนี่ยน่ะนี่
น้ำคงในห้องน้ำคงกันเลย
อ๋อน้ำโค้งเนี่ยเนาะชื่อ
มันนั่งฮื้อชื่อนางนะฮื้อเซี่ยวนางน่ะ
เสียงลั่งน่ะเนาะอ๋อโล
นำคง นู่นไหลมาตั้งนางเนี่ยพายไหลมาตั้งน้ำสามเกียร์นั่นที่นางนะ นี่เนี่ย เขาบอกว่าถ้ามาถึงกาลี่เนี่ยให้กินเนื้อส้มจังใจ เขาส้มเขานั่นนะใช่ไหมป้า ใช่ไหม เนี่ยซ้ายมือจะเป็นตลาดนะ
มื้อเหลียวก็มาฮอถึงเมืองกาลี
เจ้าค่ะเมืองกาลี่เมืองกาลี่เนี่ยค่ะ ทั้งอีกหนึ่งก็ถึงกุนหิ้งยาค่ะโดนีนองโอโล
โอเคทุกคน
เส้นทางนี้นะคะทุกคนเราก็จะเห็นรถใหญ่วิ่งตลอดทางเลยเพราะว่ามันทะลุถึง
มื้อเหลียวก็มาถึงเมืองกาลีแล้วค่ะเมืองกาลี
ตองจีได้นะคะแล้วก็ไปสู่พม่าเลยเนาะ
เป็นมาเนาะนะครับ
ทมินสายร้านอาหาร
บ้าน ใหญ่มากเลย
ตอนนี้หลังจากที่เราออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้า9 โมงนะคะตอนนี้ก็โอ้สาวสวย
เมืองกาลี่ค่ะเนาะ เมืองกาลี่ค่ะ
เมืองกาลีค่ะ
เมืองกาลี่ค่ะเมืองกาลี่นะครับทุกคน
ไม่น้องแป้งจะบอกว่าตั้งแต่เราออกมา9 โมงเนี่ยตอนนี้ จะ5 โมงเย็นแล้วนี่ไงน่าเมืองจันทร์เนี่ยคือเมืองซูเนี่ย
โอ้เมืองกาลี่ค่ะเมืองกาลี่ค่ะตัวค่ะเนี่ยยามัน
90 กิโลนะคะกุนฮิงเนี่ย14 กิโล
เมืองกาลีมาถึงเมืองกาลีแล้วค่ะ
เอ๊ะถึงแล้วเหรออีกนิดนึง
ยังไปยัง
เฮ้ยอีกนิดเดียวเองกุนฮิงอีก 14 กิโลอ่ะ
คุณหิง 14 กิโล
นี่ประมาณ
14.94 นะคะจะเขียนไว้ว่าเป็นภาษาพม่านะคะ โอ้
5 โมง10อ๋อ10
โอ้ถ่ายอย่างนี้ทางนี้
ทางนี้สวยมาก มาตอนนี้น้องแป้งก็จะขอบล็อกให้เห็นบรรยากาศในช่วงตอนเย็นที่เรามาถึงเวียงกาลี่กันนะคะ
ไม่สุภาพ
อันนี้ก็ยังอยู่ที่นารัฐฉานอยู่เนาะ เส้นทางเนี่ยสู่ยันถึงตองจีได้เลยนะคะรอดูว่าจุดหมายปลายทางของเราเนี่ยจะไปถึงตองจีไหมนะคะแต่ก็คือแบบจริงๆไม่มี plan นะคะเพราะว่ามาแบบชิลๆซึ่งก็คือน้องเขาเนี่ย เป็นคน กุนฮิงนะคะน้องแป้งก็เลยบอกว่าอยากจะมาเที่ยวนะคะ เลยแบบว่า ขอไปด้วยนะอย่างเงี้ย ไป เขามีตลาดเขาบอกว่ามีตลาด
เคนี่ก็โรงแรม
อันนี้โรงแรมเหรอทำไมหรูหราจังเลยอ่ะลอยโค้งอ่ะคือเราผ่านเราข้ามแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงเหรอถ้าภาษาไทยเรียกนะคะ
ไปแล้ว มาฝั่งนี้
สินค้าก็คล้ายๆที่บ้านเราเพราะว่าไม่ไกลกันนะ เฮ้ยฉันไม่เอาสตังค์มาสักบาทเลย <laughs> คือเป็นโรคที่แบบว่าไม่ค่อยแบบชอบหิ้วกระเป๋าอ่ะ โอเคน้องไป ไปปะนี่เขาไปซื้ออะไรเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสว่างเลยเนาะเมืองอ่ะ
ตอนนี้การที่เข้า
อันนี้มันจะเป็นแบบที่พักชั่วคราวอันนี้เสียงเขาพักอ่ะจะเป็นคือพอเราเข้ารัฐฉานแล้วใช่ไหมทุกคนคือแบบเราจะเห็นแต่ภาษาไทยใหญ่นะคะ แล้วก็ภาษาพม่าอันนี้เป็นเหมือนที่พักของ รถใหญ่วิ่งอย่างเนี้ยนี่ไงซ้ายมือก็เป็นตลาดแล้วเนี่ย ไปดูสาวก่อนซื้ออะไรเนี่ย
น้องแป้งก็กำลังจะมา
ดูสาวซื้อแตงโมน่ะ โอ้น้ำมันปักแตงโม
โอ้นั่นมีครีมของไทยด้วย
อะไรอาลาปิ่นใส่เหรอโอ้มีร้านสมสวยด้วย ซื้อแต่งเมื่อมะม่วง
เออ
ว่าเหี่ยวจังหมด
หอมจ้า
มะม่วงว่าเหี่ยวจังหมดเหรอวะ
เออ
ว่ามันหอมเนาะ
เออ ขึ้นจะไหนแกเยอะหอม
ใครเป็นหวยวะ
ค่ะมะม่วงอ่ะนะเป็นขายจื่อนั่นมา
หัวใจวะ
เออ
หัวใจแล้วนะ
เอาอันนั้นมันเห็นยังไงนะสองเฮงห้าโมงอ่ะ
โอ้มันเจ้าสปีดเล่นมาเนาะ
โน ความรู้สึกเป็นไงหลังจากที่ไม่ได้เดินทาง
สุดยอด
คือแบบเส้นทางคือพอเข้าเส้นทางตองจีนแล้วดีมากเนาะ
ทุก ใช่แล้วถนนนิ่มเลย
ใจไม่ว่า นิ่มเลยนะชนิดเสียวมาตลอดทางเลยปี๊ดปี๊ดปี๊ด speed อยู่นั่นอ่ะ
ตอนนี้เราก็มา
คุณดูบ้านนี้เหมือนกันทรงเหมือนกันเลยอ่ะสังเกตไหมดูตรงนี้
ตามทางก็เข้ามาจอมดังตรงที่
1 2 3 4 5เนี่ย1
ใช่แล้ว
2 3 4 5 6แบบมันไล่เรียงกันไปหมดเลย
โอ้เหมือนกันหมดเลยอ่ะนี่
อะไรเหรอ อันนี้ถ้าเราไปที่จากสะพาน น้ำแม่น้ำโขงอ่ะ20 กิโลนะคะ ไปถึงเมืองซูอีก90 กิโลนะคะเลี้ยวซ้ายไป เย้ อ่ะพี่น้องใต้หายไปไหนเนี่ย
น้องชายไปไหนแล้ว
เอ้าถ้าเธอไปตองจีนะเธอจะเห็นแบบว่าพี่น้องชาวปะโอเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเป็นประมาณว่าใส่ผ้าพันหัวเนี่ย
อ๋อ
ใหญ่ๆเลยนะเธอเห็นสาวปะโอนี่เธอติดใจเลย
อ๋อ
<laughs> ติดใจชั่วคราวไง คือแบบสวยสาวปะโอน่ะ
ชั่วคราว นี่คือตลาดใช่ไหม
ใช่เลี้ยวซ้ายอ่ะ
ไกด์ก็คือเราเที่ยวก็คือเรา
ใช่ คือสินค้าเขาจะวางขายรู้สึกว่านางแปลงเหมือนถึงอินเดียแล้วอย่างเงี้ย เหมือนมากเลย
อินเดีย
อินเดียก็เหมือนนี่เลยเขาจะวางแบบ
เมื่อกี้ มีร้านเค้กด้วยนะ
ร้านเค้กด้วยเหรอ
ใช่
มีสังฆการในกาดนะพี่ เมียวโยนอ
เมียอยู่เนาะ
เสื้ออะไร พี่น้องไตนั่งแบบสบาย นี่ปังปอยจางลองสั่งลองเฮ้ยที่นี่ประเดี๋ยวเป็นไผ่ใต้น่ะเนาะไผ่ใต้ในประเดี๋ยวห้องจ้างน่ะเนาะ
ป้ายก็ไม่มีละ
นั่งลง
นี่ไงจางลอง เรือนสี่ลองสามคำสามคำวะ
อย่างพวกคนนี้
เสียงโฟ้งอ่ะมาตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาหมู่บ้าน
ยังเอากินได้เพจบอกว่าเราการเสียเด็ดที่เรา
หมู่บ้านอะไรอ่ะ ไม่รู้จักชื่อหมู่บ้านนะคะก็เส้นทางก็จะลุกลังนิดนึงแล้วนะคะรอชมบรรยากาศที่เราจะไปถึงในยามค่ำคืนนี้เนาะ ว่าจะไปพักที่ไหนนอนที่ไหนนะคะ เหมือนเราแบบว่าไปตามชนบทแล้วอะหลังจากที่เราเจอถนนใหญ่ๆมาแล้วเนาะ โอ้โห มันจะเป็นก้อนหินอ่อนๆอ่ะโอ้โอ้โอ้วันนี้มีงานอะไรกันเนี่ย
เขาแบบจะไปแบบเล่นน้ำอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเขาไปเล่นน้ำที่ไหนนี่โอ้ที่นี่มีน้ำเหรอ อุ้ยเพื่อนเราอยู่นี่ นั่น โอ้นี่ไงน้องสาวขาวโจโอเลย อ๋อนี่มันเล่นน้ำตรงนี้เองเหรอ
ใช่
มาแป๊บเดียว
อยากเล่นไหม
โอ้นี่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 พี่เก่งอ๋อนี่มาแล้ว
โอ้น้ำใสมาก
เอาเป็ดมาแล้ว อุ้ยโอ้แต่ว่าเรามาถึงเย็นมากแล้วอ่ะ
แต่ว่าก็สวยนะวิวสวยอยู่
นี่ข้างหน้ามีที่จอดรถ สวยเลยเย่เราถึงแล้วเขาเรียกว่าน้ำอะไรนะ น้ำปัง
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 น้ำปังนะคะ
น้ำปัง
คนหนึ่งที่เมารถเนี่ยเสียงออกมาแล้วจ้าเต๊ะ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 
น้ำปังน้ำปัง อ่ะมันก็เลยนั่งในเลยเมาอีกอ่ะ
อาจจะเป็นไปได้ เราไปกันเลยปะ
JFC ถ่ายรูป
น้องนั่งขายนะคะป้าขายค่ะ
ไปกันไป
โอ๊ตโทรศัพท์
มา
เออถ่ายกล้องแอปอยู่
อันนี้ เขาก็ตีอยู่เขาก็เอียงๆนะ
มาอยู่ข้างเนินนะ
อ่าแผงนี่เลี้ยว
ก็สูงไงเลย
ถ่ายไรเนาะ
เอาแล้วน้องอ่ะ เออก็ไม่เท่ากับแยกไปแล้วรอ
อ๋อมีมันตะกาวเลย
เลย
โอเค หนึ่งสองสาม
เราจะต้องไปอีกประมาณ น่าจะประมาณเป็นชั่วโมงอ่ะเขาบอกว่า
2 ชั่วโมง
จริงเหรอ
ใช่
โอ้เป็นชั่วโมงเลยเหรอ
เหมือนเมืองนูอ่ะเข้าใจไหมคือแบบตอนที่เราไปถนนใหญ่อ่ะใกล้อยู่ เหมือนได้ยินบอกว่าตะคน
โอ้
ฮัลโหลสมัญญา
ตั้งไหนทางนั้นเนี่ย
มาซูค่ะ
ลูกตั้งไหนมาเนี่ย
ลูกจิ้งตุงมากแกหรอลูกจิ้ง
ไม่เอากันนะอีกกันละล่ะ
พอแล้วพอแล้วป้า
มันมีอยู่จังมีจัง
เออ ยินดีค่ะ <laughs> ป้าใช่ป้า
ที่สุนอนไหนนอนกูที่น่ะ
อ๋อตีกันนอนตีฮันพี่น้อง
เออมาเลยก็อ่ะ
อ๋อ
ปีใหม่เมื่อ
โอ้ยตัวเปียกหมดเลย
เปียกหมดแล้ว
โอ้ยจะไหนพ้นทนน้ำมาเนี่ยถึงเดินพวกมาเนี่ย
เออ เออตึงแดด เฮียมาเนี่ยมาเมื่อไรแน่
เอามาถึงตะเลียวเนี่ยย่ำไปกับถึงดีนะเตอ
อร่
เนี่ยเตอมีตั้งกินลีกินเจ้ากัน
อย อร่อ ย
อะไรเนอะ
เจ๊เดือนนะ
เย็นจังเลยเย็นจังเลย โอเค
อร่อย
กินวะ
เนี่ยเมื่อในเป็นวันเหรียญเนี่ย
มาเลยวันดีมีโชคมีลาภอะไรเราเป็นอยู่ที่ไหนเนี่ย
วันเหรียญเป็นวันเหรียญเป็นใจ นั่นดิแน่
วันไหนที่นี่
นั่นดิแน่
โอ้ลุกแม่
โอ้แม่
อะไร
อร่อยเต็มมือมาเลย มือ
หมดเตอกลับมาไม่ได้ถึงแล้วนะ
เราสงกรานต์กันมั้ย เราสงกรานต์กันมั้ย
อันนี้เนี่ยมูเตอร์นาวะ นี่มูเตอร์วะ
อร่อย
กันเล่นน้ำกันเด็กๆเจ้าวันกันเล่นน้ำอ่ะ
โอเค โอเคค่ะ
ค่ะละลายค่ะ
โอเคอร่อยค่ะ
อ่ะเจ้ามาเที่ยงต่อสิ
แม่
FC เลยเนาะ FC
น้องแป้งอ่ะน้องแป้งน้องแป้ง
เอาค่ะ
โอ้ยน้ำยำใจสูง ไปสุภาไปสุภาทางเรือในวิดีโอเนาะเที่ยวไหนเที่ยวไหนเที่ยวอะไรกันวะอะไรกันวะ
ไม่เมื่อกี้คือมีเพลงดังมากนะคะ จากที่เห็นเขาเล่นนะคือแบบสนุกสนานมาก ดูดิคือแบบขนาดมันเหมือนในเขื่อนนะเนี่ย สีมันยังสวยงามเหมือนมรกตเลยอะดู
โอ้ใสมาก มันใส่น้ำ
ชอบมากเลย
กินสีโซไม่ตลอดนะ
อันนี้ ใช่อันนี้คือแบบไม่ต้องไปซื้อสีมาใส่แล้วเนี่ย โอ้นี่คือตกเย็นมากๆแล้วนะ6 โมงกว่าแล้วหลังจากที่เราออกมาตั้งแต่
โอ้โหใสมาก
9 โมงเช้านะทุกคน
โอ้อังลีเต้เนาะ
คือชอบมากเลยอะชอบที่มันเป็นน้ำสีมรกตเนี่ยโอ้ยโอ้ย
โอ้สีฟ้า
ระวังนะคะรถ
สวยจริง
สวยจริงๆ
พรุ่งนี้จะมีของที่สวยกว่า
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
วันนี้ EP หน้าเนาะวันนี้เราก็จะแบบไปตั้งหลักที่บ้านกันก่อนนะคะทุกคน เนี่ย โอ้นี่ไงเขาเล่นตรงนี้ก็เล่นเนี่ย โอ้ยสวยมาก
โอ้เนี่ย
ถ้าเป็นอันเนี้ย
โอ้
มันเป็นฝุ่นนะป้า โอ้ถ้าเป็นบ้านเรานี่คือแบบ
เล่น
จะชอบมากมากเลยนางแปงจะมานั่งแล้วก็
บ้านเรามีแต่สิ
ปิกนิกเนี่ยโอ้ป้าฝุ่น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 
เดี๋ยวมาปิกนิกที่นี่ก็ได้นะ
อุ้ย ใช่โอ้รถได้ไหมเรามาปิกนิกแบบมาตั้งแคมป์อย่างเงี้ยเนาะกางเต็นท์นอนริมน้ำอย่างเงี้ย คือเขาคนที่นี่เขาเห็นคงจะอิ่มมาแล้ว โอเคเราเจอกันที่บ้านนะคะทุกคน
ถ่ายถนนเลยครับ
ไม่เห็นไหมเนี่ย โอ้ยมืดเลยน้องเนี่ยน้ำ อะไรเนี่ย สวยมากเลย อุ้ยโอ้ เซนเซอร์เฟิร์นเลยอะ โอ้น่าจะใสนะเนี่ยโอ้โลโอ้ยคุณโอ้ เราโอ้ยโอ้ยขิมเขา แรงเต้ยตั้งนานเลย
สะพานไม้ไผ่
สะพานไม้ไผ่ไม่ใช่อันนี้สะพานไม้หนาอยู่แต่ว่ารถเราโอ้เดี๋ยว มาฝั่งไส้นึงอ่ะ ถอยหลังนี่แหละ โอ้หล่นนิดเดียวเองอะดู โอ้โหโอ้ยนี่หักไปแล้วปะ
ไม่ครับไม่ครับ
พรุ่งนี้ต้องทำใหม่แล้วเนี่ย พรุ่งนี้ต้องทำใหม่
ที่ไหนเออ
อัลโหล
โอ้มันกัดจิดูเนี่ย
โอ้ถึงแล้ว
ถึงบ้านเขาแล้วทุกคนเราถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ EP นี้เราติดตามเป็นกำลังใจกันยาวๆคืนนี้เราจะต้องนอนที่นี่นะมืดมาก นั่นเป็นกอดแต่น้องสาว
ยี่เบื่อมันก็
คิดถึงกันมากเลยอย่างแม่อย่างแม่มาอยู่ที่นี่ถึงได้ถึงมาเนี่ย ซื้อทำไมเดี๋ยวกันใครเมื่อกันนะปอกมือจำพอเนาะทำมือเนี่ยเนาะรถก็เป่าๆกันเนี่ย
มือกัน
ไอ้เมื่อการเนี่ย อัลโหลนี่เป็นฮับตอนกันเลยมะ โอ้สวยขึ้นเหมือนเดิมสวยสวยแล้วสวยขึ้นเหมือนเดิม เนาะ ถึงแล้วถึงนางเอกถึงบ้านนางเอกเราแล้ว
มันแสงมันไม่ได้
เย่ เสียงมันไม่ได้เลยได้ละเดี๋ยวเราถ่ายต่อใหม่
ใช่
มันก็ถ่ายแล้ว
ไม่ได้วันนี้ไอ้ดมยัง